อยู่เลยที่ถูก
หลบหน่อยเนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้วิถีนาทามสิพาพี่น้องออกมาตกปลา
ยี่สิบโลติดมั้ง
มา ตกปลาที่บ้านเพ มากันหลายคนครับ เบิร์ด
สวัสดีครับ
ทั้งพล
สวัสดีครับ
เจี๊ยบ
สวัสดีครับผม
ยายหมวย
สู้
เรามาเรือไตเล็กนะครับไตเล็กอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อ่าไตเล็กครับ
สวัสดีครับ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 
ไตเล็กระยองนะครับ ไตเล็กระยองครับผม
โอ้ยใส่เล็ก
เดี๋ยวเขา ตอนนี้เพิ่งมาถึงเนาะ กำลังจะเตรียมอุปกรณ์กัน
อันนี้
แล้วก็
อาหารไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์เพิ่นให้ใส่เบ็ดเบอร์ประมาณนี้ได้อพี่น้อง
คนมัดเกิดได้
เบอร์ยี่สิบ
ยังไม่ออกเลยโคงเคงละ
เบ็ด เบ็ดเบอร์ยี่สิบพี่น้อง
ไม่ได้
กินแล้ว เอ้ยจะกินสองเม็ดมา
ใส่เบ็ดประมาณเบอร์ยี่สิบ
กินไปสองเม็ดเลยมีนี่มีมีมีมาอีกแผงนึง
แล้วก็ใส่รอบชุดใหญ่
กลัวมันไม่
ลงกันเดี๋ยวติดตามไปครับผมเดี๋ยวมัดอุปกรณ์นะครับผม เบิร์ด เฮ้ยมาทำอะไรวะ มากินเบียร์
ตุ้มก่อน
อ๋อมานั่งเรือกินเบียร์ว่ากันเถอะ โอ้โห
ถึงเวลา นักรบอ่ะ
เฮ้ยพี่น้องโลก
สนาม
โลกโลกนี่เป็นของเจี๊ยบผู้เดียว นั่งอยู่หน้าเรือพุ่น ว่าฝากก็บอกน้องไผ่ อาจจะได้ยินเสียงลมในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลมมันแห้งเนาะ ยูทูบเบอร์พูดจาภาษาอีสานเด้อพี่น้อง เดี๋ยวติดตามไปครับผมตอนนี้กำลังเดินทางไปหมายเนาะ ข้างหน้าเขานี่เป็น เกาะเสม็ดครับผม เป็นเป็นเกาะเสม็ด เมื่อนี้เขามาลงเรือที่บ้านเพ่เนาะ หลังจากที่บริลงคลิปมาอาทิตย์หนึ่งละอาทิตย์ก็กลัวละพี่น้องเอ้ย มาคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคอยติดตามกันนะ วิธีนาทามกับ หาโอกาสว่างๆมาทำคลิปเลยพี่น้องจะมีเวลาทำคลิปอยู่แค่ อาทิตย์ละครั้งเนาะ ติดตามไปครับผม มาได้พี่น้องเขา
ร้อน
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
คือลงไปที่ใต้ของเมื่อกี้ใคร
ไข่เจียวกุนเชียงทอด ผัด ผัดเผ็ด ปลาร้าบอง นะพี่น้องเห็นเขาก่อนล่าเติมพลังก่อน
เติมพลัง
ได้เยอะนะ
โอ้ตัวแรกตัวแรก
เอาเอาไปทำเยอะเก็บ
ตัวแรก
เป็นตายติดตาย
เอาปลดเลยปลดเอาไปขังไว้
เอาไปเลี้ยงไว้ครับอย่าไปขังทรมานครับ
เอาเลี้ยงไว้
แล้วนั่นอันนั้นอันนี้เป็นห้องปรับเป็น
น้องเก็บเก็บเก็บอันนี้ก่อนเก็บขึ้นก่อน
อันไหนใส่ไหน
นั่นห้องนั้นนะมั้ง
ไม่ต้องใส่หรอกพี่ไอ้ปลานี่ไม่ทนหรอกมันเป็นแดงเซนเจิ้นแดงแดงใส
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะรีไฟอะเนาะ ไอ้ ให้ลูกเรือเพิ่น เวียงแหเนาะเดี๋ยวเขาจะรีรีบึก ล่องเบิ่งว่าเขาจะมีมีโตบ่ เดี๋ยวจะมืดๆแน่เด้อพี่น้องจักหน่อยเพราะว่าจะเป็นสิไลปิดไฟ
ไปปลาแหนะ
รอเบิ่งครับ
ปลา
ว่าเขาจะมีโตบ่
ไม่เป็นไฟของเหยื่อยา
นี่จะพูดรุ่นครับเริ่มปิดไฟแล้วครับ ตอนนี้ใจจดใจจ่อ อ่าปิดไฟแล้วครับรีละ
ไปแล้ว
สีแดงแล้ว
หวานแหกันเลย
มาหน่อยมาหน่อยวัยรุ่น
เกือบอยู่ใกล้คนนู้น
พอมันจะมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยสองตัวสองตัวน่ะน่าน่าเอาเอา ทันไหมน่ะไว้รุ่นไม่ทัน ยังดี ต้องเอา
ก็เข้าอยู่แล้วแหละสี่ห้าตัวอยู่
โผล่ขึ้นมาอีกร้อยตัวจะยุ่ง
<laughs>
เข้าอยู่แล้ว
อ่าตอนนี้รีแล้วพี่น้อง
จับเป็นหน่อยจับเป็นหน่อยจับเป็นหน่อย
เปิดละ เบิ่งแหสิฮุบมาเท่าไหร่
สามตัวนี้ได้ช่อนสี่ตัว
หลุนเบิ่งหลุนเบิ่ง
ลูกค้าเดี๋ยวเก็บคันนะแล้ววิ่งเลยนะครับ
มาใครลงเบ็ดเก็บคันเลย ตัวพี่เจี๊ยบ
เยี่ยดำเลย
ปลาอะไร
เมื่อกี้ไม่เคยฉีด ร้อยสิบฉีดมา เมื่อกี้ไม่เคยโดนเลย เมื่อกี้ไม่เคยโดนเลย
เดี๋ยวบ่เห็นนะพี่น้อง มีมีมีลูกปลาเนาะ ไปเดี๋ยวเรา
หัวเรือสุดก็ตกได้นะครับระวังเป็นแถวเลยครับคนน้อยๆงี้ไม่เป็นไรซ้ายสุดคนเดียวกันเลย
เบ็ดโกงเลยค่ะ เบ็ดโกงงอเลย มองเห็นไหม
อ่าพี่น้อง ปลากินเบ็ดละ
ปลากินเหยื่อครับปลาไม่ได้กินเบ็ดครับ
<laughs>
เพราะว่าถ้ากินเบ็ดหมดแน่กล่องก็ไม่พอแล้วครับอันนี้ปลากำลังฉันเหยื่อกินเหยื่อเสร็จแล้วก็มีนายพรานผู้ใจบุญนะครับกำลังจะเอาปลาขึ้นมากินเหยื่อบนเรืออยู่ครับ
เอาเนี่ย
ดูนะครับปลาตัวนี้ครับต้องเป็นปลาทะเลแน่นอนครับไม่มีอย่างอื่น
ไม่มีปลาดับจืดแน่
ไม่มีครับแล้วอ๋อมันมีอีกอย่างคือก็คือปลาน้ำปลาน้ำเค็ม
ถ้าหมอคางดำขึ้นมานะ ถ้าหมอคางดำขึ้นมาแล้วฮาเลย
เอาสวิงเอาสวิงหน่อย สวิงมา มาแล้วกะลีซี
ๆโน่นเขาขาวโน่น
ข้างปานหรือไอ้จับ
อ๋ออันนี้จะเป็น
จับ จับไหม เขาเรียกไอ้จับ
นะครับปลารุ่นนี้นะครับ อายกได้มันน่าจะยกได้เมื่อยกทางนู้นนะขึ้นทางพี่ขาวนู่นนะครับทางนู้นจะโล่งมีร่องเห็นไหมครับร่องนั้นนะสำหรับปลาขึ้นเลยครับ
ลบหน่อยลบหน่อยทางนู้น
อ่า ม้วนขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ
โอเค
ปลา อันนี้เขาเรียกว่าปลามันอยู่ข้าง ถึงดีแล้วปล่อยล้นไหลกันไปอีกหน่อยนะครับตะกั่วไม่ต้องหนักนะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
น้องชายปล่อยลงไปอีกหน่อยครับ ปล่อยให้มันไหลลงกับหน้าดินไป
โอ้มันติดเหงือก
เนี่ยของใครของฉันเนี่ยปล่อยให้ไหลติดติดพื้นไปอีกครับ เดี๋ยวตะกั่วเบาๆอีกหน่อยเพราะน้ำจะเริ่มเบามากแล้วแหละ
อ่าตัวแรกของวิถี นาทามพี่น้อง สวยงาม ปลาใส่เจ็ดแปดขีด ใส่จานปลาจาน เดี๋ยวติดตามไว้ครับผม
ไม่ต้องเดินมาพี่พี่เจี๊ยบ
เออแล้วไอ้เหยื่อที่เจี๊ยบเอาไปเอามาแช่ด้วยนะแบ่งแบ่งแค่พอตกนะ
เออ เออแล้วก็ตะแกรงไปลูกนึงครับนะครับ
มันเหลือตัวนิดเดียวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่ หมดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่มีเหยื่อตก
อันนั้นไม้ที่ถือนั้นมันเป็นไม้พยุงนะ
นะ
นั่นนะครับพยุงหัวปลาครับนะครับ
อ๋อ
นะครับ
ผมดูแลเขาเป็นไม้ไผ่อยู่เนี่ย
ไม่เข้าใจมุกกับเจี๊ยบ
เอาเข่งมาใส่ปาน
ยังไงเก่งการมืออยู่นู่น ใช่ใช่ ต่อ
ปลาอะไรเอ่ย เป็นข้างเรือ โอ้ก็หมุนอีกแน่เรือนั่นน่ะ
โอ้ คันยาวเนาะ
ข้างปานอีกแล้ว
ใครได้เอ่ย
ข้างปานบ่
ไอ้จับ
จับ
เออตกมาสักหัวนึงแหละ
เฮ้ยปลาใหญ่หรือคันอ่อน เฮ้ยเฮ้ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> เบิ่งปลาใหญ่หรือคันอ่อน แต่คนคันนั้นปล่อยตั้งไว้หน่อยดิช่วยจับคัน สีแดงนี่หน่อยดิ
คันละ ไปใหญ่ไปใหญ่
อะไร
สวิงสวิง
ฮะ
สีใหญ่
จีจีใหญ่จีใหญ่ สวิง ข้าม ข้าม อืม ไปอีกข้ามไป อ่า โอเค
ปักมา
หัวมาหัว
อืม
ระวังหลอดไฟ
เราไป ไปแพงแล้วโอเค
อ่ะ จับ
ตัวใหญ่ที่ไซส์สวยจีเป็นไซส์ใหญ่
อืม
จีไซส์สาม อ่ะตามไปพี่น้อง
gripper ผมไปไหนวะ
นี่ไง gripper ห้อยอยู่นี่
อืมเขาก็มีนี่มา
<laughs>
ที่ปากมันหนาอยู่นะ
เอาผ้ามา
ต้อง
gripper ดิจับแล้วค่อยปลด กันปลาวิ่งสะบัด อ่า อ่ะ เชิญเลยเชิญเลยเออ
อืม
สวยสวยสวย
สวยงามฮะ
งามงามงาม
จากที่หลับมาทั้งคืน
อืมเกือบ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
อ่ะ
เอาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับอะไรเอ่ย
ไม่ลุ้นไม่ลุ้น
ไม่มีตะขอป่ะท้ายเรือ
ไม่ลุ้นไม่ลุ้น
เอาเอาเอาเดี๋ยวผมฝากก็ถ่ายแล้วกัน งัดขึ้นมาพี่
อ่ะสู้สู้หลังจากรอมานานพอเปลี่ยนชุดปุ๊บหมานปั๊บ
เฮ้ยอย่าไปตักตรงนั้นนะครับไม่ต้องขนาดนั้นครับถือตะขอตั้งตั้งไว้ครับตะขอครับ ถือตะขอตั้งเอาตะขอขึ้นไว้บนครับ สงสัยจะไม่ค่อยได้ยินนะหูไม่ดีสงสัยเนี่ย
<laughs>
ไม่
โอ้ยตาย
เขาล้านเขาล้าน
เสีย
อาจจะเป็น สี ไม่ใช่
เวลาถือตะขอนะครับให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะไม่โดนตีนคนนะครับอ่าถูกไหมเออ
โฉม
สากเออไอ
สีสีโฉม
โถม อืม
หลวงรุสละ
ไม่ต้องไม่ต้องบอกไอ้นู่นไอ้นี่หรอกครับปลาทะเลกับปลาน้ำเค็มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จากไตเล็กครับ
น้ำเค็มแน่นอน ต้องให้เครดิตคนเกี่ยวเหยื่อนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ให้เครดิตคนทอดแห
<laughs> กับคนขับเรือ
แล้วให้เครดิตพี่หมวยปอกมะม่วงด้วย
อ๋อ ยังไม่ได้ยังไม่ยอม เนี่ยเดี๋ยวตั้งไว้ระดับนี้เลยนะครับไม่ต้องเปิดอ่อนนะเพราะว่าผมอยู่ข้างกองหินมากเลย
ขาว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 อะไรเอ่ย ฝาหม้อมาแล้วครับฝาหม้อ
แหมยังไม่ยอม ยังไม่ยอม
สุดยอดโอ้โหไตเล็กโชว์หน่อยครับ
ร้อย เดี๋ยวครับ
ปลาขึ้นเรือก่อนครับ
อ่าปลาขึ้นเรือก่อนว้า เอาท้ายเรือยังไม่ปล่อยเลยอ่ะนะ ปล่อยยัง หมึกเป็นปล่อยลงไหม ต้องปล่อยไว้แล้วแล้วเบรกแก่ๆเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวปลดก่อนครับแป๊บนึงฮะ
เออ
เดี๋ยวปลดเดี๋ยวจับให้ครับ
อ่า
เดี๋ยวสะบัดเบ็ดใส่
สวยๆพี่น้อง ไซส์ ไซส์สี่ไซส์ห้า
โอ้ยขอบันขอบัน
ผมโดนมาแล้ว
ใช่
เอาวางวางไว้ตรงนี้วางตรงนี้เดี๋ยวเวลาเกี่ยวเหยื่ออีก
เออจัดการให้ถ่ายให้ถ่ายรูปไป อยู่ห่างเรือหน่อยสะบัด
โอ้สุดยอด
มาแล้วครับ
ช่วยไหมอ่า
อืม
อ่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วไป
จับไปโชว์กล้องนู้นเลยครับ
ขังเย็นเลยขังเย็น
อ่า
ทุกคันน่ะเปิดแบกแกหน่อยนะ
ครับผม
เพราะว่าผมอยู่ข้างหินมากเลย
อ่า
คันเมื่อกี้ก็ไม่ต้องเปิดอ่อนแล้วนะครับแบบแบบเมื่อกี้เลยแก่ๆเลย
อ่ะติดตามกันไปครับพี่น้อง
อ่า
บรรยากาศมีลมมีฝนเลยพี่น้องใกล้จะมีฝนมาแล้วเย็นเย็นตอนนี้
นี่นี่
มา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  เอาบรรยากาศกลางทะเล อ่าวบ้านเพ จังหวัดระยองนะพี่น้องเรือไตเล็ก มามา
ไปไหนหมดไปหมดเลย
เช้าว่าสิไทยบรรยากาศตอนเช้ากับลูกบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเมาเรือ ข้าจะนอน เดี๋ยวรุ่นรุ่นตามกันไป
เปิดน้ำเหรอ
ปาล์มลากมา
ได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวได้กลับบ้านพี่น้องบ่ายโมง <coughs> บ่ายโมงครึ่ง เห็นฟังแล้วพี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้านแล้วหมานมาหมานถ่ายเบิ่งถ่ายคลิปเด้อ
มีแมกกาบี้ด้วยมาไงวะน่ะ
เออเสื้อมันก็พี่มาอะไรไงน่ะ
มันบินหลายหมื่นกิโล
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์เฮาอ่ะ ถึงฟังเลยพี่น้อง ขาเขา เดี๋ยวเขาสิสรุปตอนเราขึ้นรถที่เนาะ เขาไม่ได้ได้บ่หลายหรอก
ได้อยู่ได้เมาอ่ะ
มือได้บ่หลายปานใด ขอบคุณนะครับไต๋เล็กที่พาไปเลาะเที่ยวหาทั้งคืนเลย
โอ้โหเลย เดี๋ยวเอาหมึกนี้ไปด้วย
ขอบคุณมากครับ
เอานี้ขึ้นไปก่อน เอาหมึกขึ้นไปด้วย
เอายกมาตอนนี้แล้วนะ
ได้นี่แหละทุกคน
นี่แหละพี่น้องผลงานที่เขาได้ โฉมงามตัวนี้ก็ประมาณ ห้าโล
อ่ารู้ได้แล้ว
สี่ห้าโล
ตัวใหญ่อยู่
นี่คือหมึกสดๆนี่หมึกเหยื่อที่เป็นไงนะ
มึกเยอะเอาไปล้างน้ำจืดแล้วก็ตากแห้ง ตากแห้งอร่อย มีกันยาวผมจะจองเลยเหรอ
โอ้ยยกไม่ไหววะ
อ่ะ
เออ
หั่นในท่าที่มันไม่แดงนะครับ
เออหันฝั่งโน้นเออ
อ่า
หมันหมัน
มัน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 
เดี๋ยวจะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องใครอยากกินปลาทะเล มาหาวิถีธรรมสิบห้าละ อาจสิมันแน่ประมาณแน่ก็ แล้วแต่ โชควาสนาแบบทะเลมอบให้ครับ
อันนี้ปลาอะไร
เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
อ่า
ไว้พ้อกันคลิปหน้า วิถีธรรมสวัสดีครับ
ดีครับ